สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกๆคนนะคะ วันนี้ช่องแพรวาทาลอตก็จะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีธนูในเดือนพฤษภาคมปี 2564 นะคะ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักให้เพื่อนๆรับชมรับฟังโดยคร่าวๆโดยใช้ไพ่พรหมยานทั้งหมด 12 ใบนะคะ การดูดวงนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงในส่วนใดก็ตามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาจจะเป็นเรื่องของคุณ แล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณให้รับชมรับฟังนะคะ เพื่อไว้เป็นแนวทางนะคะ แล้วก็ข้อคิดในแง่ปฏิบัติตนของคุณในเดือนพฤษภาคมนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่ถูกสิ่งไหนที่ใช่ให้คุณนำไปปรับใช้นะคะ เพื่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกที่เพื่อนๆได้นะคะ พระราหูคุณอาจจะมีเรื่องนะคะ ที่ให้ต้องคิดวิตกกังวลในเรื่องการเงินการใช้จ่าย เพื่อนๆอาจจะรู้สึกหดหู่รู้สึกว่าเหมือนกับไม่สบายใจและค่อนข้างวิตกกังวลนะคะ น่าจะเป็นเรื่องการเงินและเรื่องใช้จ่ายของครอบครัว คุณอาจจะมีการวางแผนนะคะ มีการครุ่นคิดหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ให้ในเรื่องการใช้จ่ายของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นพญาสุขีเพื่อนๆอาจจะต้อง ลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจตัวใหม่หรืออะไรที่เพื่อนๆอยากจะทำนะคะ ซึ่งให้ระวังในเรื่องข้อผิดพลาดในการลงทุนของคุณด้วย ถ้าคุณคิดว่ามันถูกมันใช่นะคะ ก็จัดไปก็จัดการไปนะ แต่ในส่วนที่คิดว่ามันยังไม่พร้อมหรือมันอาจจะยังไม่มีความแน่นอนให้เพื่อนๆชะงัก หรือไม่ก็หยุดไปก่อนนะคะ อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งที่คุณจะต้องกลับมาทำใหม่ประมาณนี้นะคะ ให้รอไปก่อนนะคะ อาจจะมีในเรื่องการพยาสุครีพนะ เพื่อนๆอาจจะมีในเรื่องการหยิบยืมเงินจากผู้อื่นนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นคนอื่นมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะ ขอโทษนะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นในส่วนที่เป็นการหยิบยืมที่แบบอาจจะไม่ได้คืน อาจจะเป็น เงินที่คนรักของคุณหยิบยืมนะคะ เพื่อใช้ในการที่เขาจะไปศึกษาหรือว่าไปหาความรู้หรือไปต่อยอดธุรกิจของเขาก็ได้นะคะ ประมาณนี้ พระรามกับนางสีดาหลักฐานบ้านช่องของคุณ คุณและคนรักก็ยังคงนะคะ มีความสุขคนในครอบครัวก็แฮปปี้ญาติพี่น้องก็ อุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะมีญาติพี่น้อง หรือมีคนใกล้ชิดที่มีชื่อเสียงโด่งดังให้ความช่วยเหลือ หรือไม่ก็มีเงินมีทองนะคะ มีความปรารถนาดีให้คุณอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ มีญาติดี มีพี่น้องดีนะคะ บางคนก็เป็นคนที่เติบโตในหน้าที่การงานแบบดีมากๆ แล้วก็ก้าวกระโดด มีเงินมีทอง คุณอาจจะไปหยิบยืมเงินจากเขาก็ได้นะคะ ดาวพระเกศมงคลในตำแหน่งของบริวารแล้วก็ลูกน้องของคุณ เขาเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะบริวารและลูกน้องของคุณรวมไปถึงลูกของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วจิตใจเที่ยงตรงซื่อตรงนะคะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดคุณสามารถที่จะคุยกับเขาแล้วก็ศึกษาในตัวเขาคุณจะรู้สึกถึงว่าในช่วงเดือนพฤษภาเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ค่อนข้างที่ให้คุณกับคุณแล้วก็ เป็นเด็กหรือว่าเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่เที่ยงตรงในการทำงาน ถ้าคนที่มีเจ้าของกิจการนะคะ คุณอาจจะได้ลูกน้องที่ดีมากๆเข้ามาร่วมทำงานด้วย แล้วคุณก็เป็นคนที่พึ่งเขาได้ เขาสามารถที่จะทำ นะคะ งานหรือว่าอะไรต่างๆที่คุณรับมอบหมายให้เป็นอย่างดี ตำแหน่งอุปสรรคของคุณนะคะ ท้าวสัตตุรสนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรเลยด้วยซ้ำนะคะ เพื่อนๆเบาใจได้เลย เป็นอะไรที่ไปได้เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องการงานคุณก็อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจนคุณไม่คาดคิดก็ได้นะ มีเงินมีทองมาจากการทำงานนะคะ ได้เงินมาจากการทำงานเป็นกอบเป็นกำนะ ที่นี้การงานของบางคนก็ก้าวกระโดดนะคะ ในเรื่องการให้ความรู้ในเรื่องการให้การศึกษาให้คำแนะนำผู้อื่นบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจากการเป็นลูกน้องมาเป็น หมายถึงว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ ถ้าจะมีก็ในเรื่องความวิตกกังวลและความไม่สบายใจ ถ้าเป็นไปได้คุณก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์ก็ได้นะคะ เพื่อนๆวิตกกังวลในเรื่องการใช้จ่ายในครอบครัวหรือสภาวะแวดล้อมที่เป็นอยู่นะคะ เป็นช่วงเวลาระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณอาจจะวิตกกังวลมากเกินไปก็ได้นะ การเงินของคุณในเรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆ บางคนอาจจะมีโชคมีลาภนะคะ มีการ ได้โอกาสดีๆในเรื่องการทำงาน บางคนก็ทำงานหลายอย่างหยิบจับอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ต้องมีสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับสร้างชื่อเสียงให้คุณ หรือว่าเป็นธุรกิจที่คุณทำแล้วมันต่อยอดได้ดีนะคะ พระเทวฤาษีตำแหน่งคู่ครองคนรักของคุณนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ คนรักอาจจะต้องมีการศึกษาเรียนรู้หรือหาอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในการประกอบอาชีพหรือการลงทุนในเรื่องธุรกิจ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะต้องช่วยเขาก็ได้อย่างที่บอกเขาอาจจะมายืมเงินคุณหรือมีปัญหาเรื่องการเงินกัน แล้วก็ระวังในเรื่องความเข้าใจผิดหรือความไม่เข้าใจกัน ความกดดันที่คุณทั้งคู่มีร่วมกันนะคะ อาจจะทำให้เกิดมีปัญหาปากเสียงก็ได้ให้ระวังในเรื่องนี้ อาการความเจ็บป่วยของเพื่อนๆราศีธนู ระวังในเรื่องโรคนะคะ ที่มาจากอาการติดเชื้อนะคะ หรือว่าเป็นหวัดไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้ แล้วก็อาการอ่อนๆแอดๆของคุณเหมือนกับคุณไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เหมือนจะ3วันดี4วันไข้ บางคนอาจจะต้องการ นอนพักผ่อน คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่นอนหลับยากอะไรประมาณนี้ อาจจะต้อง ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลา แล้วก็ระวังในเรื่องโรคการติดเชื้อต่างๆนะคะ คือต้องอาศัยการพักฟื้นระยะหนึ่งค่ะ เผื่อร่างกายของคุณจะแบบกลับมาแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ อาจจะเป็นการปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายหรือการเพลียหรืออาการเรื้อรังที่มาจากการ ติดเชื้อหรือว่าการเจ็บป่วยอะค่ะ ที่เป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้รับการรักษา ก็อาจจะทำให้ทวีคูณมากขึ้น หรืออาจจะทำให้เป็นสาเหตุที่คุณไม่สบายนะคะ ตำแหน่งความสุขความสมหวังของคุณ ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยก็ยังไปได้นะคะ คุณก็ยังยึดถือยึดมั่นในความสุขเหมือนกับฉาบฉวยทั่วไป อาจจะเป็นในเรื่อง ไปกินไปเที่ยวไปดื่มนะคะ ตามลักษณะนิสัยนะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์ของคนราศีธนูนะ ถ้ายังไงระวังในเรื่องการใช้จ่ายเงินไว้ด้วยนะคะ บางคนก็เหมือนกับมีความสุขที่จะแบบนะ ถ้าเป็นคนโสดมีเรื่องความรักมานะคะ อาจจะเน้นไปในเรื่องความรักนะ อาจจะไม่ได้สนใจอะไรสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด ปัญหานะคะ บทสรุปของคุณเป็นปัญหาที่ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย แต่คุณจะต้องประคองสติของคุณให้ดีในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณอาจจะมีแนวคิดหรืออะไรที่หุนหันพลันแล่นและทำให้ตัวเองเจ็บป่วย หรือว่ามีเรื่องที่แบบ ไม่สบายใจนะคะ อาจจะเป็นการวิตกกังวลนะ คนที่อยู่รอบข้างคุณสามารถให้คำปรึกษาคุณ แล้วก็แนะนำคุณได้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาคิดนะ ท้าววิรูปักษ์นะที่นี้คุณเป็นคนที่ฉลาดเฉียบคมนะคะ เป็นคนที่เฉียบแหลม มีการตัดสินใจที่มั่นคง คุณมีเหมือนกับเป็นคนที่วางแผนอยู่แล้วนะคะ สิ่งใดก็ตามที่คุณเครียดและไม่สบายใจ ก็จะคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้น แต่ว่าคุณจะต้องมีสติในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าใบแรกของคุณเป็นพระราหูนะ มีสติให้มากขึ้นแล้วพยายามนะคะ อย่าเศร้าหมอง อย่าหดหู่ในเรื่องที่บางครั้งมีทางออกนะคะ อย่าพยายามเครียด แล้วก็ให้ทำใจปล่อยวางนะคะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ เรามาเจาะความรักของคุณ3ใบโดยรวมเป็น ไพ่ความรักนะคะ ทั้งคนโสดคนมีคู่สถานการณ์ โดยรวมของคุณนะคะ เราใช้ไพ่พรหมยาน ถ้าเพื่อนๆอยากดูในเรื่องของความรักให้ไปดูต่อใน สถานการณ์ความรักเดือนพฤษภาคมนะคะ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟนะคะ ขอไพ่ความรักตอนราศีธนู รวมนะคะ หลายๆสถานะ 3ใบ คุณได้นะคะพระนางเบญจกัลยาณีโมลาแล้วก็ท้าวพระศิวะนะคะ เพื่อนๆหลายคนก็ยังมีความรักที่ค่อนข้างที่จะดีนะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วก็สามารถที่จะไปกันได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องที่อย่างที่บอกก็คือ คุณอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจร่วมกัน อาจจะทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งหรือในบางคู่นะถ้าความรักของคุณดีอยู่แล้ว ก็ในส่วนนี้ก็ไม่ต้องใส่ใจนะคะ บางคู่อาจจะเป็นคนโสดหรือบางคู่ที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเกี่ยวกับเรื่องมือที่3นะคะ ให้คุณระวังนะคะ คนรักของคุณหรืออาจจะสลับกันก็ได้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกนะคะ ในเรื่องของตัวเลือกที่เข้ามายังไงก็ต้องระวังนะคะ พระศิวะหน้าที่นี้เป็นไพ่แห่งการ มีบารมีมีอำนาจนะคะ หมายถึงว่าเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่ไม่ดี มันก็ค่อนข้างที่ให้ผลโดยตรงนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่มีพลังมากๆให้เพื่อนๆนะคะ ประคับประคองจิตใจแล้วก็ความรู้สึกนะคะ ให้อยู่ในด้านดีนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดหรือรู้สึกแย่อะไรก็ให้ปรับความเข้าใจกัน เพราะว่าบางครั้งนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่บททดสอบในความรักของเรา พระนางเบญจกัลยาณีเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ คุณและคู่ครองคนรักก็ยังเป็นคนรักและคู่ครองที่ยัง ไปกันได้นะคะ บางครั้งในเรื่องที่ทะเลาะกันอาจจะเป็น ผลประโยชน์ทางการเงิน หรือว่าอาจจะเป็นความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันในการ ใช้ชีวิตของคุณในครอบครัวก็ได้นะคะ ในบางคู่คืออาจจะต้องปรึกษากันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ